สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆ พี่ๆ และทุกๆคน มาดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ ใครรู้ไหมคะ ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไร ต้นตะบองเพชรหรือว่าต้นหยก ใครรู้ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมทีนะคะ ว่าต้นนี้ชื่อว่าต้นอะไร แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมเรียกว่าต้นหยกค่ะ เพราะตอนที่เขาซื้อมา จะขึ้นเป็นแผงเหมือนต้นหยกนะคะ พอปลูกต่อมาก็จะกลายร่างเป็นแบบนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่สวยงามมากนะคะ แต่ก็มีหนามที่แหลมคมนะคะ นี่ค่ะ บ้านใครมีเขาเรียกว่าต้นอะไร มีกี่ชื่อบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ เพราะว่าตอนแรกเลยคือต้นหยก แต่ปัจจุบันนี้ ก็เป็นหยกเหมือนกันนะคะ สีขาวนวลออกเหลือง แล้วก็มีเขียวลายปนเหมือนกันนะคะ แต่ก็สวยงามนะคะ จะให้ดูในภาพมุมไกลนะคะ เป็นต้นไม้ที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะคะ คือต้นหยก จะเรียกว่าหยกฟ้าก็ได้นะคะ ตามที่ คนขายเขาบอกบ้านไร่วังพยอมมานะคะ หรือว่าใครมีชื่ออื่น ชื่อใด บอกบ้านไร่วังพยอมบ้างนะคะ เป็นไม้ที่สวยงามมาก มีสีที่สวยในตัวเองนะคะ มีทั้งสีชมพู สีเหลือง สีเขียวลาย แล้วก็ สี หยกขาวนะคะ จะสวยงามแบบนี้นะคะ ใครรู้บอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ ว่า ต้นไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ต้นหยกใช่ไหมคะ เป็นไม้ที่สวยงาม หาดูได้ยากนะคะ เป็นต้นไม้แปลงร่างนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะเรียกว่าต้นหยก ฟ้านะคะ เป็นไม้ที่สวยงามแล้วก็หาได้ยาก เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะขยายพันธุ์ เอาไว้ เผื่อมีลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ